ได้อุปกรณ์ทำความสะอาดมาใหม่นะคะ ก็จะทำความสะอาดไปแล้วก็รีวิวไปนะคะ แปรงนี้เป็น two in one นะคะ สามารถถอดออกมาได้ขัดพื้นหรือว่าขัดขอบ ต่อมาเป็นแปรงขัดห้องน้ำนะคะ อันนี้ love มากซื้อมาหลายอันแล้ว มันขัดได้ทุกซอกทุกมุมจริงๆ ด้วยความเป็นฟองน้ำเนอะมันก็เข้าถึงลึกถึงซอก แปรงเดียวขัดได้ทั่วเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างมือสแตนเลสหรือว่ากระเบื้อง และด้วยความที่แปรงเป็นฟองน้ำนะคะ ก็จะไม่ทำลายอุปกรณ์และก็สุขภัณฑ์ของเรา ต่อมานะคะเป็นแปรงขัดโถส้วมนะคะ ใหม่แกะซองเลย แปรงนี้ก็จะเป็นฟองน้ำเหมือนกันนะคะ ใหญ่นุ่มแล้วก็มีด้ามยาว แปรงนี้ก็ถือว่าชอบเหมือนกันนะคะ เอาไปเก้าเต็มสิบเอามาต่อกันที่ขัดกระจกนะคะ ก็ใช้ฟองน้ำเดิมนะคะ แล้วสุดท้ายก็ต้องจบด้วยแปรงรีดน้ำนะคะ มาต่อกันที่แปรงขัดพื้นอีกแบบหนึ่งนะคะ ขนนุ่ม ด้ามจับเป็นแม่เหล็กนะคะ ก็เก็บสะดวกดี ขั้นตอนสุดท้ายของการทำความสะอาดก็คือการรีดน้ำปิดจ็อบงานห้องน้ำค่ะ ใครมีอุปกรณ์ที่ดีๆเลิศกว่านี้ก็มาแชร์กันได้นะคะ คอมเมนต์เลย